สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพี่สุน้องแก้มบุ๋ม
แล้วก็คุณแม่นะ
แล้วก็คุณแม่นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนล้อสเก็ตบอร์ดด้วยตัวเองนะคะทำง่ายๆโดยที่คุณแม่ทำได้เอง โดยมีอุปกรณ์ไม่กี่ฉากไม่มี โดย <laughs> อุ้ยพูดผิด โดยมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คือเกริ่นนำเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยแม่ซื้อสเก็ตบอร์ดมาเนี่ยสเก็ตบอร์ดที่ซื้อมาเนี่ย ล้อที่มันติดมากับโรงงานเนี่ยมันก็จะเป็นล้อที่แข็ง แล้วก็มีคุณภาพที่ต่ำ หลังจากที่เด็กๆฝึกแล้วเนี่ยเล่นได้แล้วเนี่ยแล้วก็ทรงตัวไถได้ปกติแล้วเนี่ย
แม่ค่ะ
แม่ก็
ดู ของ
ค่ะ หนูดูไปค่ะเล่นสเก็ตบอร์ดจะได้เก่งนะคะ แล้วหลังจากที่แม่ซื้อมาแล้วเด็กๆเล่นได้แล้วเนี่ยล้อที่ติดมากับโรงงานเนี่ยลูกปืนแตกไถได้ สะดุดไม่ลื่นไหล ก็เลยทำไงคะเล่นไม่ได้คราวนี้ก็เราอยากจะแก้ไขให้มันเล่นได้เราก็ทำการ ค้นหาข้อมูล ใน
Google
Google ใน Google แล้วก็ในไหนคะ ใน YouTube นะแล้ว
พูดไม่ชัด
พูดไม่ชัดพอหาข้อมูลมาแล้วนะคะแม่ก็ ทำการสั่งซื้อล้อมานะคะเดี๋ยวนี้แม่จะแนะนำล้อที่แม่เพิ่งจะเปลี่ยนให้เด็กๆเล่นนะคะไหนพี่สุลองโชว์สิคะล้อ
นี่
อันนี้นะคะจะเป็นล้อที่เล็กมีขนาด52มิลนะคะอันนี้จะเป็นล้อที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับเซิร์ฟสเก็ตนะคะ70มิลนะคะแต่แม่เอามาใส่ในสเก็ตบอร์ดเพื่อจะอยากรู้ความแตกต่างว่าระหว่างล้อ52มิลกับล้อ70มิลแล้วเล่นบนสเก็ตบอร์ดเนี่ยเล่นได้ไหมสรุปคือเล่นได้นะคะเล่นได้เหมือนกันนะคะ แต่พวกนี้จะเป็นการไถชิวๆไม่ได้เล่นท่าเล่นอะไรนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยก็เป็นการไถบนพื้นลาดยางอันนี้เป็นล้อที่มีความแข็งอยู่ที่ 82A ส่วนอันนี้จะเป็นล้อที่มีความแข็งอยู่ที่ 78A นะคะก็หลังจากที่แม่เปลี่ยนล้อแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือล้อเนี่ย มันใหญ่กว่าล้อเก่าก็เลยทำให้การเลี้ยวเนี่ยมันติดแผ่นกระดานทำให้สะดุดคราวนี้พอเวลาเราเปลี่ยนล้อเนี่ยเราก็จะต้องเสริมแผ่นรองทับนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าทับนะคะส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า bushing สีเหลืองเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า bushing ส่วนตัวนี้นะคะก็คือแผ่นรองทักนะคะ พอเราเปลี่ยนล้อเราต้องเปลี่ยนเสริมแผ่นรองทักแล้วเราก็ต้องเสริมน็อตด้วยค่ะน็อตก็จะต้องยาวขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าน็อตที่แถมมากับ ตัวโรงงานเนี่ยมันจะพอดี เลยค่ะมันจะไม่ได้เกินมาขนาดนี้อันนี้แม่ซื้อมาเผื่อนะคะ หลังจากที่เราใส่ล้อใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ลองหมุนดูตรวจดูความเรียบร้อยถ้ามันหมุนได้ดีก็คือเราใส่ได้ โอเคแล้ว โอเคแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมันฝืดเราก็อาจจะต้องมาไขน็อตตัวนี้ออกเพื่อ ให้ล้อเนี่ยมันหมุนได้ปกตินะคะ ไม่ฝืดเกินไป เสร็จแล้วพอเราใส่ล้อเนี่ยบางทีเราซื้อล้อมามันจะมีปัญหา อันนี้นะคะจะเป็นล้อที่มีแบริ่งเนี่ยแถมมาด้วย ก็คือสามารถใส่กับตัว แกนของ truck ได้เลย แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ใส่ได้เลย แล้วก็เล่นได้เลยนะคะ แต่ว่าแม่ซื้อล้ออันนี้มาเนี่ยเป็นล้อเปลือยนะคะ ไม่มีแบริ่งพอไม่มีแบริ่งแล้วมาใส่ล้อแกนล้อเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องซื้อแบริ่ง เพื่อมาใส่ประกอบกับล้อเพื่อให้มันใส่กับ truck ได้นะคะ คราวนี้พอเรา รู้แล้วว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง จะเปลี่ยนล้อก็ต้องมีล้อ ถ้าล้อเปลือยก็ต้องมีแบริ่ง
อ่า
จะเปลี่ยนล้อก็ต้องเสริม truck นะคะ ซื้อแผ่นรอง truck มาเสริมให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ซื้อน็อตนะคะ น็อตตัวที่ยึดแผ่นกระดานกับตัว truck ให้มันติดกันนะคะ
อันนี้สำคัญมากเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่คนที่เล่นสเก็ตบอร์ดต้องมีทุกคนนั่นก็คือ ตันแดนเขาเรียกว่า
ไขควง
ไขควงนะ <laughs> หรือในเน็ตเขาบอกว่าสเก็ตบอร์ด tool นะคะ ก็คือเครื่องมือของสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะคะ อันนี้มันจะมีอุปกรณ์อย่างนี้เนี่ยนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวที่ยึดเอาพี่สุยกขึ้นมา
น็อตนะคะ
ยึดตัวนี้ ยึดน็อตตัวนี้นะคะ แล้วก็หันหลังหน่อยค่ะ หันหลังหน่อยค่ะ อันพี่สุจับตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะสำหรับไข น็อตที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ มันจะเป็นน็อตตัวเดียวกัน ก็คือ มันต้องใช้คู่กันถึงจะไขกันออกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ได้
อันนี้จะเป็นไขควงเบอร์ใหญ่นะคะ ที่สำหรับไข อันนี้จะเป็นเบอร์ที่มันไม่มีเบอร์บอกแล้วเราก็ต้องดูนะคะ อันนี้จะเป็นไขควงด้านที่ไขน็อตที่ยึดกับล้อนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไขควงที่ใช้ไขตัว truck นะคะ ตัว bushing เขาเรียก truck bushing นะคะ ไขตัว truck bushing ตัวนี้ไขเพื่อ ปรับ bushing ให้มันนิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ย แล้วเกิด เลี้ยวยาก เลี้ยวไม่ได้นะคะ เราก็มาไขตรงนี้ออกนิดนึง เพื่อที่ว่าเวลาเราเลี้ยวมันจะเลี้ยวง่ายขึ้นใช่ไหมลูก
อ่า
พออันนี้เหมือนโช้คเนาะ เหมือนโช้ค
อืม
มันจะเพิ่มความนิ่มความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอเรา เสริมอุปกรณ์อะไรครบทุกอย่างแล้วเนี่ยนะคะ แม่จะแนะนำตัวที่ เป็นแบริ่งนะคะ เพราะว่าซื้อมาตอนแรกเนี่ยแม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ล้อ ที่มันไม่มีแบริ่ง อันที่มีแบริ่งเนี่ยคือไม่มีปัญหา แต่ตัวที่มันไม่มีแบริ่งก็คือลูกปืนด้านในเนี่ย แม่ก็ต้องหาซื้อแบริ่งนะคะ หาซื้อลูกปืน หาซื้อแบริ่งนะคะ มาใส่เพื่อประกอบกัน
แบริ่ง
ประกอบล้อ
แบริ่ง
แบริ่งคือลูกปืน
อันนี้คือข้างใน
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เล็กๆที่จะต้องมี สำหรับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นแกนกลางล้อนะคะ
ที่อยู่ข้างในแบริ่ง
อันนี้คือแบริ่งนะคะ แบริ่งที่หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์นะคะ เวลาประกอบเนี่ย เราก็จะประกอบกันแบบ หันด้านที่เป็นตัวหนังสืออยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็เอาแกนกลางเนี่ยเอาไว้ด้านใน สำหรับคนที่ไม่เคยทำนะคะ ก็ จะได้ทำได้นะคะ พอเราประกอบกันอย่างนี้แล้วเนี่ย นะคะ เราก็จะยัดใส่เข้าไปในล้อนะคะ ยัดเข้าไปมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ แล้วเราก็จะสวมเข้าไปได้นะคะ พอสวมเข้าไปแล้วเราก็ใช้น็อตตัวเดิมที่เขาแถมมากับโรงงานก็ได้ หรือเราจะซื้อน็อตใหม่ เป็นการแต่ง เป็นอะไหล่แต่ง จะเป็นสีทอง สีเงิน สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนรองแบริ่งนะคะ แหวนรอง นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการ ใส่เข้าไปก่อนที่จะใส่ล้อนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใส่เข้าไปก่อนที่จะใส่ล้อมันจะอยู่ด้านในนี้นะคะ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ แบริ่ง แล้วก็ ลดการเสียดสีอะไรพวกนี้นะคะ ยืดอายุการใช้งานอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ให้พังเลย
ก็จะช่วยให้ไหลลื่นได้ดีด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอุปกรณ์ แล้วแม่ก็จะมีอันนี้แม่เพิ่งสั่งมาใหม่ อันนี้แม่เพิ่งซื้อมาใหม่
เรียกว่าแผ่นรอง
นะคะ แผ่นรองทรัค มันจะมีตั้งแต่ 3 มิล 3 มิล 6 มิล 9 มิล 12 มิล
เนี่ยเหมือนอันนี้เลยอันใหญ่สุด
แล้วก็ 30 มิลนะคะ แต่อันนี้เป็น 3 มิล เป็นแผ่นรองทรัค 3 มิลที่เป็น PU เป็นยาง PU ซึ่งมันจะเหมือนแบบให้ความยืดหยุ่น <laughs> นะคะ
ยืดหยุ่น
มันจะให้ความยืดหยุ่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกที่จะหาแบบไหนมาใช้นะคะ
แต่ถ้าเป็นยาง PU ก็ง่ายกว่า
ก็จะนุ่มหน่อย แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นน็อต อันนี้จะเป็นน็อตที่เขาแถมมา ที่มันติดมากับ ตัว สเก็ตบอร์ดที่เราซื้อมา จากบริษัทเนี่ยน็อตมันจะสั้นแค่นี้เองค่ะ มันจะสั้นอยู่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนล้อแล้วเราก็ต้อง ซื้อน็อตด้วยเพื่อที่จะได้เสริม truck ได้เสริมแผ่นรอง truck ได้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรอีกคะ
มันมีน้ำมันด้วย มีน้ำมันเอาไว้หยอดตรงล้อ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะคะที่เอาไว้หยอด ล้อหรือว่าแบริ่ง ก็หยอดช่วงนี้หยอดแบริ่งเนี่ยค่ะหยอดเข้าไปนะคะเพื่อที่ว่าอะไร
เสร็จแล้วก็หมุน
เพื่อที่ว่า ทำให้มันหล่อลื่นไหลลื่น
ไหลลื่น
ไม่ฝืดแล้วก็ เหมือนเป็นการลดการเสียดทานลดการเสียดสีเพิ่มอายุการใช้งานของแบริ่งนะคะแล้วก็ล้อนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะแม่ซื้อมาจากใน Shopee นะคะก็จะเป็น
เอาไว้ทา
จาระบีขาว
จระบีขาว
เอาไว้ทาตรงไหนคะ
เอาไว้ทาตรง
เขาเรียกว่า bushing เขาเรียกว่า bushing นะคะสีเหลืองๆตัวนี้มันจะเป็นยาง
แต่
PU นะคะพอเราเล่นไปนานๆเนี่ยมันได้รับการเสียดสีแรงกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ยางตัวนี้มันแตกมันบินะคะแล้วมันก็พัง
มันขาดได้ด้วยเหรอ
ขาดได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราใช้จาระบีขาวเนี่ยในการช่วยหล่อลื่นแล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานนะคะทำให้ เราเล่นได้นานขึ้นนะคะ
มีอะไรอีกไหม
แล้วก็จะเป็น หมดแล้วนะคะอุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาทวนกันใหม่นะคะอุปกรณ์ของการเปลี่ยนล้อสเก็ตบอร์ดง่ายๆด้วยมือของคุณเองนะคะแม่บ้านทั้งหลายทำให้ลูกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งคุณพ่อค่ะ เพราะคุณพ่อ ไม่ทำให้ <laughs> คุณพ่อไม่ทำให้เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นของเล่นของลูกคุณแม่ต้องจัดการเองหมดเลยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องแก้มบุ๋ม
ใช่
ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น ไขควงหรือสเก็ตบอร์ด tool อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับบ้านไหนที่เล่นสเก็ตบอร์ดต้องมี
แล้วก็มีแผ่นรองพัก
มีแผ่นรอง truck นะคะแล้วก็มี
เจลบี
จาระบีนะคะน้ำมันหล่อลื่นนะคะแล้วก็มี แบริ่ง
แบริ่ง
แล้วก็มี แกนกลางล้อแล้วก็น็อตแกนกลางล้อแล้วก็น็อตนะคะแล้วก็ น็อตยึด อะไรคะน็อตยึด truck กับตัวแผ่นบอร์ดนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีอะไรคะที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ล้อที่ดีและเหมาะสมกับ การเล่นของเรา เพราะฉะนั้นที่บ้านเราชอบเล่นในการไถชิวๆบนพื้นลาดยางเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ล้อที่มีความนิ่ม
แล้วก็ชอบในการทรงตัวด้วย
ไหนน้องแก้มบุ๋มโชว์ เพนนีของน้องแก้มบุ๋มหน่อยค่ะ
ไม่โชว์เซิร์ฟสเก็ต
เพนนีของน้องแก้มบุ๋มนะคะตอนที่เราประมูลมาเนี่ย ในราคา200กว่าบาทเนี่ย ล้อมันเล่นได้นะคะล้อมันไม่มีปัญหานะคะแต่ว่ามันฝืด
อัน
มันเล่นได้แต่ว่ามันฝืด
นี้เราเปลี่ยนล้อนะคะเพราะว่าอันนี้มันแข็งเกิน
แข็งเกิน
แล้วเล่นบนพื้นที่มีหินนิดเดียวหรือรอยแตกไม่ได้ เล่นในที่ลื่นๆนะคะ
ใช่ เล่นในพื้นบ้านพื้นปูนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นพื้นปูนที่มีทรายหรือหินน่ะเล่นได้แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในพื้นที่มันมีหินหรือรอยแตกนะคะแนะนำว่าใช้ ล้อ PU ความแข็ง 82A หรือ 70 ตั้งแต่ 78A ไปถึง 87A นะคะตัวเลขนี้นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะแต่ ตัวเนี้ยก็คือ 82A นะคะน้องจะรีวิวไหมคะเพนนีของน้องเนี่ยจะรีวิวไหมคะ ไม่รีวิวนะคะน้องเล่นโทรศัพท์น้องก็ จะ มันจะอ่อนนะคะ มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดคนใหญ่เล่นเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราเหยียบไปอะค่ะมันจะให้ตัวเยอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างรุ่นน้องแก้มบุ๋มเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะคะไม่ได้ให้ตัวขนาดที่แบบว่ายวบลงไปนะคะ อันนี้ก็เราก็ปรับแต่ง บุชชิ่งนะคะให้มันสามารถที่จะ เลี้ยวได้นะคะเนี่ยค่ะก็คือ เวลาเราซื้อมาเราก็ต้องเช็คดูนะคะถ้ามันแข็งเกินไปเราก็ หมุน ตัวน็อตตัวนี้แล้วก็คลายเหมือนกันคลายบุชชิ่งให้มันสามารถหมุนได้
อันนี้เซิร์ฟสเก็ต
อันนี้ เป็นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะแม่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนอกจากการหยอดน้ำมันนะคะแล้วก็ใส่จาระบีเข้าไปนะคะ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามชมตอนที่ น้องๆเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็สเก็ตบอร์ดที่ถนนลาดยางกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างเล่นแล้วจะไถชิลขนาดไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ น้องแก้มบุ๋มลองเลยค่ะ
นี่เรา จะซื้อมานะคะ
ไปเลยค่ะอันนี้เป็น ค่ะมาค่ะ
อันนี้นะคะ ก็จะ
สเก็ตบอร์ดแม่ดาว
อันนี้เป็นไงคะอันนี้เป็นไง
อันนี้คือแบบว่าเร็วเร็วนิดนึงนะคะ
เร็วนิดนึงคือชอบที่สุดคะ ชอบอันไหนที่สุดคะ อ๋อชอบเพนนีนะคะแต่เพนนีแม่ว่ามันเล็กไปนะ
บ๊ายบายค่ะ
อ๋อแต่หนูชอบเพนนีใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็
นะคะ ขอตัว
งั้นเราก็จบคลิปนี้ด้วยกันลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย